สวัสดีครับ นี่มาพบกับผมแล้วครับช่างใหม่ครับวันนี้จะมารีวิวท่อครับเป็นท่อทรงจริงนะครับท่อทรงจริงหรือว่าท่อทรงเจมนะครับวัยรุ่นฮิตกันแบบนี้ ตัวนี้เป็น งานแบบโรงงานสั่งทำมานะครับ ก็คือเป็นพ่นสีดำอย่างดีเลยเป็นสีฝุ่นกันความร้อน แล้วก็ด้านในเป็นไส้แป๊บนะเป็นไส้แป๊บที่ชาวบ้านเขาขายกันคือเป็นไส้ตะแกรงนะที่ลูกไม่ถึงพันเป็นไส้ตะแกรงของผมเนี่ย แถมไอ้นี่ไปเลยตัวจับขายึดท่อนั่นแหละก็ ของผมหมดนี่เลยนะก็คือมีคอท่อมีสปริงดึงอะไรเรียบร้อยก็ 1,500 บาท ก็เป็นสเปคนะสเปคคอด้านหน้านะ28 มิลแล้วก็คอด้านหลัง 32 แล้วก็ไส้นิ้ว 3 นะใส่ได้ตั้งแต่ลูกเดิมจนไปถึง 56 มิล ใส่รุ่นไหนได้บ้าง ก็รุ่นเนี้ยที่ผมเอามาขายเพราะมันเป็นรุ่นที่หายาก เวฟร้อยดีม เวฟร้อยยูบ็อกแล้วก็สแมชทุกรุ่นนะสแมชหัวฉีดสแมชคาบูแล้วก็สปาร์ค 110ก็คือได้หมดนะครับ ได้หมดเลย แล้วเสียงเนี่ยโคตรดังดีมากครับดังแบบโหดๆเลยครับแต่ผมไม่มีคลิปเสียงนะ เนี่ยครับ เป็นงานแบบใช้ได้เลยครับ ป้ายเป็นงานป้ายนะป้ายเจมเลสซิ่งนะสีเหลือง ตัวนี้ไส้ตะแกรง เป็นทรงจริง ใส่ลูกเดิมถึง 56 มิล เวฟร้อย เวฟ110คาบูสปาร์คสเมธทุกรุ่นนะได้หมดเลย โอเคครับขอฝากไว้ด้วยครับช่องทางการติดต่อก็เฟซใหม่แคมซิ่งครับพิมพ์ว่าใหม่เว้นวรรคแล้วก็แคมซิ่งหรือว่าจะกดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ก็ได้ครับ ก็ของมีตลอดนะครับแต่ว่าค่อนข้างหายากครับผมเอามาทีละหนึ่งลูกของมีตลอดนะโอเครู้เรื่อง